สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน เมื่อคืนนี้นะครับชบาแก้วของเราก็สามารถเอาชนะสิงคโปร์ไปได้นะครับ2-0โดยเป็นการทำประตูในครึ่งแรกนะครับ โดยประตูแรกนะครับกัญญาณัฐ เชษฐบุตรนะครับทำได้นาทีที่ 9 ประตูที่2นะครับอรพินแหวนเงินนะครับทำประตูได้ในนาทีที่ 17นะครับ ก็ถือว่านะครับ ชบาแก้วทีมชาติไทยนะประเภทหญิงนะของเราเนี่ยสามารถนะครับผ่านเข้ารอบไปสู่รอบรองชนะเลิศได้อย่างงดงามนะครับด้วยการเอาชนะมาได้ทั้ง2แมตช์นะครับแล้วก็ การแข่งขันในแมตช์ต่อไปนะครับ ชบาแก้วของเรานะครับตอนนี้นะครับนำอยู่อันดับ1ของกลุ่มนะ มี6คะแนนเต็มครับ อันดับ2ได้แก่อินโดนีเซียนะครับมี3คะแนน และอันดับที่3คือสิงคโปร์นะครับ ยังไม่มีคะแนนนะครับซึ่ง ในการแข่งขันรอบรองชนะเลิศนะครับ ชบาแก้วทีมชาติหญิงของเรานะครับ จะพบกับทีมอันดับ2ในกลุ่ม B นะครับในวันที่14ธันวาคม เวลา 18:30 น.นะครับณที่เดิมครับสนามชลบุรีสเตเดียมและมีการถ่ายทอดสดทาง PPTV HD 36 และ True Vision Now นะครับ ก็ร่วมส่งกำลังใจนะครับทีมนี้ผมบอกไปเลยครับว่าเล่นได้มีมาตรฐานนะมีมาตรฐานสูง ถึงแม้ว่าต้องอาศัยเวลาอีกนิดนึงครับ ที่รอนะครับตอนนี้มีนักเตะที่มีประสบการณ์สูง นะครับและมีนักเตะใหม่ๆเข้ามา รอเวลาปรับจูนอีกนิดนึงนี่คือการสร้างทีมที่ถูกต้องครับด้วยการดึงนักเตะ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่นะขึ้นมาสู่ชุดนี้ ซึ่งชุดนี้แหละครับเป็นชุด ใหญ่ในอนาคตของเราที่จะเดินทางไปสู่ฟุตบอลโลกหนหน้า ซึ่งทางมาดามแป้งและสมาคมได้ปูรากฐานไว้เรียบร้อยแล้วครับ ทีมนี้แหละครับก็คืออนาคตจะเป็นทีมโปรสำหรับมุ่งสู่ฟุตบอลโลกประเภทหญิงนะเท่าที่ผมมองดูนะครับ และเย็นนี้นะครับมีการแข่งขันฟุตบอลนัดสำคัญก็คือ ทีมชาติไทยประเภทชายของเรานะครับ ทีม U22 ของโค้ชวังธวัชชัยดำรงองค์ตระกูล จะลงสนามพบกับทีมชาติสิงคโปร์ครับ ในเวลา 19:30 น.ทำการถ่ายทอดสดทาง PPTV HD 36 และ True Vision Now เหมือนเดิมครับโดยการแข่งขันครั้งนี้นะครับจะแข่งขันกันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ ซึ่งในแมตช์นี้นะครับทีมชาติไทยของเราเนี่ย อาจจะต้องเอาชนะสิงคโปร์ครับเพื่อผ่านเข้ารอบลักษณะเดียวกันกับทีมหญิงนี่แหละครับ ซึ่งนะครับผมคิดว่า เราน่าจะมีเปอร์เซ็นต์เหนือกว่าด้วยความเป็นเจ้าภาพและนักเตะของเราเต็มไปด้วยนักเตะฝีเท้าดีครับในรุ่นนี้ซึ่งโค้ชวังมารวมทีมกันไว้ นะครับและที่สำคัญที่สุดที่มันเป็นประเด็นที่ผมคิดว่าชัดเจนที่สุดก็คือการที่โค้ชวังยอมใช้เจ้าเหนือนะ ธนกิจโชติเมืองปักเป็นตัวแกนตัวหลักนี่แหละครับ ผมบอกไว้เลยครับว่าคลาสบอลของเจ้าเหนือเนี่ย นะถึงแม้ว่าจะกระท่อนกระแท่นมาตั้งแต่อยู่19นะ ถือว่าเป็นนักเตะที่ มี ไอเดียนะเขาเรียกว่ามีเซนส์ฟุตบอลสูง อนาคตไกลครับและการลงมาของเจ้าเหนือทุกครั้งเนี่ยสร้างความเปลี่ยนแปลงให้ทีมไทยชุดนี้ของเราแน่นอนครับ ก็เรารอติดตามชมในเย็นนี้ผมคิดว่าสนุกแน่ครับเจอกับสิงคโปร์ สำหรับเหตุการณ์ตามแนวชายแดนของเรานะครับขออนุญาตพูดเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้หน้าสิวหน้าขวานมาก นะครับยังมีการปะทะกันอย่างดุเดือดไม่ว่าจะเป็นที่ช่องอานม้าปราสาทตาควายปราสาทตะเมินทมนะครับตลอดแนวนะครับชายแดนรวมทั้งนะครับภาคตะวันออกทั้งจันทบุรีและตราด ก็มียุทธการของทางกองทัพภาคที่1ในการที่จะ เน้นนะครับในการที่จะยึดพื้นที่คืนนะตามนโยบายของรัฐบาลในยุคนี้นะครับซึ่งผมขอให้การสนับสนุนเต็มที่นะเพราะว่าจริงๆแล้วนะ ถ้าเรามองในมุมนะครับที่ผมอยากจะสรุปว่าตอนนี้กัมพูชาเมื่อวานก่อนนี้นะครับเมื่อวานนี้นะครับ ได้มีการพยายามติดต่อไปทาง ประเทศเพื่อนบ้านเราประเทศหนึ่งนะเพื่อที่จะเข้ามาเจรจาไกล่เกลี่ย และพยายามส่งสัญญาณไปยังมหาอำนาจในการที่เข้ามากดดัน นะครับด้วยการร้องขอนะครับ และที่สำคัญ นะครับถึงขั้นว่าพระสันตะปาปานะได้ออกมาพูดแถลงการในการขอให้ไทยกัมพูชาเจรจากัน นี่คือการส่งซิกการส่งข่าว การเดินรูปแบบทางการ ไม่ว่าจะเป็นทางการทูตการฟ้องนะครับเป็นลักษณะตีสองหน้าอีกด้านหนึ่ง นะครับสั่งให้ทหารระดมยิง BM21 เข้าสู่ประเทศไทย นะครับวันแรกยิงเข้ามา 5,000 นัดนะ ลูกจรวดนะครับ ยิงเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทย 5,000 นัด วันที่2ยิงเข้ามาอีก 3,000 กว่านัด สรุปแล้วจรวด BM21 จากกัมพูชาถล่มเราไปแล้วเกือบ10,000 นัดครับ เป็นลูกจรวดนะครับไม่ใช่กระสุนปืนเล็กนะ ครับนี่คือสิ่งที่กัมพูชาตีสองหน้าเล่น2เกม นะครับเกมหนึ่งเนี่ยยืนร้องไห้ขอความเห็นใจจากชาวโลก ถ้าพูดกันตรงไปตรงมาเนี่ยท่านเคยดูภาพยนตร์เรื่อง Killing Field หรือไม่ นะครับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับแสดงให้เห็นถึงชาวกัมพูชาที่น่าสงสาร นะครับจากการ ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของทาง เขมรแดง และนะครับมีสถานทูตของชางชาติตะวันตก นะครับเป็นที่พึ่ง นี่คือการแสดงบทบาทที่เป็นข้อมูลข้อเท็จจริงของประวัติศาสตร์ถูกต้องครับ แต่ภาพเหล่านี้มันติดตาตึงใจนะคนทั่วโลกทำให้กัมพูชาดูน่าสงสาร แต่ในมุมหนึ่งของกัมพูชาจริงๆแล้วเนี่ยประชาชนกัมพูชาก็เป็นคนดีนะ แต่นะครับ ด้วยระบบการศึกษาด้วยวิธีคิดของประเทศนี้นะ รวมทั้งการ วางนโยบายทางการเมืองของผู้นำ นะครับมันจึงเป็นการทำการปกครองและการอยู่ร่วมกับประเทศเพื่อนบ้านในลักษณะตีสองหน้า นะครับไม่มีสัจจะไม่รู้จักบุญคุณ และนะครับบ่อนทำลายนะครับรอบกัดประเทศไทยเรามาตลอดมานะครับทำให้เราต้องสูญเสียดินแดนสูญเสียชีวิตของลูกๆของเราไปหลายคนรวมทั้งทหารหาญของเราณวันนี้ครับมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องจัดการนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียมราฐศรีโสภณพระตะบองในสนธิสัญญาโตเกียวระบุไว้ชัดเจนว่าเป็นของไทย ฝรั่งเศสต้องคืนให้ไทย ไทยสูญเสียพื้นที่ตรงนี้ในวิกฤตในช่วงรัชกาลที่ 5 ในหลวงของเรานะครับท่านตอมพระไทยนะครับต้องยอมสูญเสียเสียมราฐพระตะบองศรีโสภณและเกาะกงให้กับฝรั่งเศสไป และตามสนธิสัญญานะครับต่างๆที่ทำไว้มีหลักฐานแน่ชัดแม้กระทั่งหมุดหมายที่ในหลวงรัชกาลที่ 5 ของเราทำไว้ตามไหล่ทวีปที่ตกลงกันถูกต้องให้ฝรั่งเศสแล้วเนี่ยนะครับพื้นที่บริเวณมากมายเป็นของเราแต่นะครับกัมพูชาก็ได้ลุกเข้ามาด้วยเหตุผลนานาประการรวมทั้งนะครับสหประชาชาติได้มีแรงกดดันให้เราต้องเปิดนะครับที่ลี้ภัยนะครับให้กับบรรดาประชาชนชาวกัมพูชาที่หลบหนีจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของเขมรแดงนะครับเข้ามายังประเทศไทย พอเข้ามาแล้วเขาไม่กลับรัฐบาลเปลี่ยนไปรัฐบาลกัมพูชาเปลี่ยนเป็นรัฐบาลนะครับที่มีสายมาจากเวียดนามซึ่งเวียดนามบุกเข้ามายึดถึงกรุงพนมเปญไม่เห็นมีมหาอำนาจหน้าไหนของโลกนี้เข้ามาวุ่นวายกับเวียดนามนะบุกเข้ามายึดกรุงพนมเปญและทิ้งมรดกสำคัญคือฮุนเซนไว้ในการปกครองประเทศมาถึงวันนี้และฮุนเซนได้ใช้ดำเนินนโยบายตีสองหน้าภาพลักษณ์ของภาพยนตร์เรื่อง Killing Field นี่แหละเป็นเรื่องสำคัญทำให้ชาวโลกสงสารกัมพูชาและกัมพูชาใช้แง่มุมนี้เป็นประเทศที่น่าสงสารแต่เล่ห์เหลี่ยมมากมายผมอยากให้ประเทศตะวันตกมาตั้งประเทศอยู่ข้างกัมพูชาจะได้เห็นกำพืชจะได้เห็นความรู้สึกของคนไทยว่าประเทศนี้เป็นอย่างไรและเรานะครับต้องสูญเสียชีวิตเด็กๆของเราต้องสูญเสียพื้นที่ของเราและโดนรบกวนตลอดมานะครับตลอด 40 ปีที่ผ่านมานะครับกัมพูชาได้สร้างความเสียหายให้เรามามากมายณวันนี้ประเทศไทยของเราเป็นที่น่าชื่นใจอย่างยิ่งครับรัฐบาลกองทัพและประชาชนรวมกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันครับเราจะบุกเข้าไปนะครับในการยึดพื้นที่ทั้งหมดของเราคืนให้หมดนั่นเป็นสิ่งที่ถูกต้องเพื่อทำกันชนไม่ให้กัมพูชาเนี่ยนะครับสามารถที่จะมาวุ่นวายทำก่อความวุ่นวายให้เราได้อีกนะครับและต้องทำลายศักยภาพของกองทัพของนะครับรัฐบาลที่มีผู้นำที่เป็นแบบนี้นะไม่ให้ก่อความวุ่นวายให้กับเราอีกนะครับเพราะว่าความเป็นจริงแล้วเมื่อเขากระทำการกับสปป.ลาวและกระทำการกับเวียดนามไม่ว่าเรื่องใดเรื่องหนึ่งไม่ต้องถึงให้กับ ไม่ต้องถึงให้พลเมืองทหารหาญหรือเด็กๆของชาวเวียดนามเสียชีวิตหรอก เพียงแค่กระสุนนัดเดียวที่ตกไปในพื้นที่ของเวียดนามเนี่ยเวียดนามก็พร้อมที่จะถล่มกรุงพนมเปญของกัมพูชาแล้ว และไม่มีมหาอำนาจหน้าไหนกล้าเข้ามายุ่งด้วย เพราะเวียดนามเขามีบูรณภาพเหนือดินแดน เขามีศักดิ์ศรีแห่งความเป็นชาติ ชาติไทยเราเนี่ยโดนขนำขนาดนี้ ผมอยากจะขอพูดเลยนะ ใครก็ตามนะที่มาดึงหลักศาสนาดึงหลักปรัชญามาพูดในตอนนี้ หรือดึงหลักสิทธิมนุษยชนหรือนะครับตำราสากลมาพูดตอนนี้ ในขณะที่เราสูญเสียชีวิตเด็กๆเราไปที่ปั๊มปตท.อำเภอกันทรลักษ์ สูญเสียชีวิตแม่ชีวิตเด็กที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ เด็กเสียชีวิตนะครับ ในอ้อมกอดของคุณยาย และทหารหาญเราตอนนี้ในการปะทะรอบที่2เราสูญเสียไปแล้ว9ชีวิต และผู้บาดเจ็บอีกมากมาย เราสูญเสียดินแดนไปกี่ร้อยไร่ และเราถูกละเมิดพรมแดนนะครับละเมิดหลักหมุดของรัชกาลที่5ที่ตกลงกับฝรั่งเศสเข้ามา กี่กิโลเมตร กี่เมตร สิ่งเหล่านี้ยังไม่เรียกว่าการสูญเสียและเราจะต้องยึดหลักอะไร และมีประเทศไหนบ้างเข้าข้างประเทศไทย มีใครบ้างที่เป็นมิตรกับเราตอนนี้นอกจากพี่น้องคนไทยเราทั้งชาติ จะต้องร่วมกันกอบกู้ศักดิ์ศรีของประเทศเรา พระตะบองเสียมราชศรีโสพลฝรั่งเศสต้องคืนให้เรา ตามสนธิสัญญาอนุสัญญาโตเกียว และประเทศไทยไม่ใช่ประเทศผู้แพ้สงครามในสงครามโลกครั้งที่สองฝรั่งเศสตระบัดสัตย์มอบแผ่นดินนะครับของเราให้กับรัฐบาลที่ฝรั่งเศสนะครับ ทานนะครับทานแผ่นดินให้กับกัมพูชาณวันนี้ ผู้ปกครองกัมพูชานะครับ มาจากเวียดนาม ฝรั่งเศสคืนแผ่นดินให้กัมพูชานะครับ ทั่วโลกช่วยกันนะครับ ทานทุกสิ่งทุกอย่าง ประเทศไทยไปช่วยสร้างนะครับ โรงเรียนสร้างสถานที่ราชการสร้างถนนช่วยสร้างบ้านสร้างเมืองให้กับกัมพูชา โดยมีผู้ปกครองเป็นสายนะครับ จากเขมรแดงไปเป็นคนของเวียดนามและมาปกครองตลอด 40 ปีนะครับ ประเทศนี้เป็นประเทศที่ได้รับการทานจากทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทย ช่วยกอบกู้ให้เป็นแผ่นดิน และฝรั่งเศสตบัดสัตว์เอาแผ่นดินของเราไปทานให้กับกัมพูชาผิดอนุสัญญาโตเกียวอย่างชัดเจน วันนี้พี่น้องไทยต้องร่วมใจกอบกู้ศักดิ์ศรีประเทศเราครับ และฟังข่าวคราวนะครับ จากทางราชการจากกองทัพบกเท่านั้นครับ เรื่องนี้เป็นที่สิ้นสุดครับ เราร่วมใจกันทั้งชาติ ใครที่ออกมานะครับ ทุกคำพูดที่ออกมาพูดสวนทางกับรัฐบาลและกองทัพและประชาชน 90% ของประเทศ ผมถือว่าทุกคำพูดนั้นทำให้เราต้องสูญเสียชีวิตนักรบวีรชนของเราที่ชายแดนเพิ่มขึ้นอีก ถ้าเราต้องการให้เรื่องนี้จบ เราจะต้องนะครับทำลายฐานสแกมเมอร์นะครับ บริเวณที่เขาค้ามนุษย์ บริเวณที่ทำอาชญากรรมทั่วโลก และเราต้องทำลายนะครับ ขีดความสามารถทางด้านการทหาร ของกัมพูชานะครับตามนโยบายของรัฐบาลของเราอย่าง ช่วยกันนะครับเต็มที่และตอนนี้ประชาชนเรือนแสน ใน แถบชายแดน ยอมเสียสละทิ้งบ้านทิ้งเรือนทุกสิ่งทุกอย่าง เสียสละทุกอย่างประชาชนเราเป็นแสนคน ยอมเสียสละทุกอย่างเสียสละเลือกสวนไร่นา นะครับเพื่อจะให้รัฐบาลและทหารของเราเนี่ยจัดการในสิ่งที่มันถูกต้องให้มันเสร็จ แต่นะครับถ้าคุณมีคนไทยคนใดออกมาเป็นปฏิปักษ์ในแนวทางนี้ ท่านลองมองไปดูซิว่ามีประเทศมหาอำนาจไหนที่ยืนข้างเราบ้าง มีเพื่อนบ้านประเทศไหนที่ยืนข้างเราบ้าง มีแต่คนไทยเราทั้งนั้นไม่ใช่เหรอครับที่ต้องช่วยกันดูแลเกียรติภูมิและศักดิ์ศรีของแผ่นดินแม่ของเราก็คือประเทศไทยนะครับขอบพระคุณมากครับที่รับฟังคลิปนี้ครับ
ไปฟุตบอลโลกต้องเติมเสริมฮาบเลย ไปฟุตบอลโลกต้องเติมเสริมฮาบเลย ไปฟุตบอลโลกต้องเตรียมทีมฮาเบ ไปฟุตบอลโลกต้องเตรียมทีมฮาเบ เงื่อนไขมันมีเรื่องการแข่งขันทัวร์นาเมนต์หลักสองทัวร์นาเมนต์สำคัญกันระหว่างทางอยากให้ฟุตบอลโลกต้องสร้างทีมฮาเบสร้างทีมนักแต่ระดับโลกอย่าไปอุปปะโลกนักแต่สมัครเล่นชีกดชีเกณยักษ์แต่สมัครเล่นมาใส่ทีมโบ อย่าทำลายทัพยากรออันมีค่าที่ฟ้าประทานให้เราเก่งกล้าคิดโบใบค่าที่เราประดับโลกที่เขาจะได้มาเรามันแค่ไก่กายาหอนหอน ไปฟุตบอลโลกต้องเตรียมทีมฮาเบ ไปฟุตบอลโลกต้องเตรียมทีมฮาเบ รักษาระเบียบข้ามครัวเทนนี้มีระดับฟุตบอลคุณท็อปเอเชียแน่นอนช้างศึกไทยแลนด์ ไปฟุตบอลโลกต้องเตรียมทีมฮาเบ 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 เงื่อนไขมันมีเรื่องการแข่งขันทัวร์นาเมนต์หลักสองทัวร์นาเมนต์สำคัญกันระหว่างทางอย่าไปฟุตบอลโลกต้องสร้างทีมมาเบสร้างทีมนักแต่ระดับโลกอย่าไปอุปบาลโลกนักแต่สมัครเล่นชีกดชีเกณยักษ์แต่สมัครเล่นมาใส่ทีมโบ อย่าทำลายทัพยากรออันมีค่าที่ฟ้าประทานให้เราเก่งกล้ากว่าโปรไฟคลาที่อยู่บนระดับโลกที่เขาจะได้มาเรามันแค่ไก่กาอย่าหอยหอน ไปฟุตบอลโลกต้องเตรียมทีมฮาเบ ไปฟุตบอลโลกต้องเตรียมทีมฮาเบ รักษาระเบียบข้ามขั้วเทนีมีระดับฟุตบอลคุณท็อปเอเชียแน่นอนช้างศึกไทยแลนด์